สวัสดีค่ะ เกษตรบ้านสวนอินดี้มาแล้วจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแม่ต้อยอีกเช่นเคยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็อยู่พี้ล่ะค่ะจ้ะอยู่โคกหนองนา มาเบิ่งกันเลยจ้า ฝนตกคักๆนี่บ่รู้ว่าของจะเป็นแบบใด ดินจะอุ้มน้ำขนาดใด เบิ่งสภาพดินแล้วจ้ะดิน ดินจะเป็นดินเหนียว ย่างเข้ามาจะเป็นติดรองเท้า ต้นลิ้นจี่แม่ต้อยจ้า พืชใหญ่กับแม่ต้อยของแม่ต้อยก็จะมีหลายต้นอยู่ กะคอยเฮ็ดกันไปเนาะจ้ะเนาะ ของแม่ต้อยก็ได้สองปีแล้วจ้า นี่ ไผ่ซางมนเพิ่งจะมาปลูกใหม่เด้อจ้า ไผ่ซางมน ก็ปลูกไว้ท่าปลูกกอเดียวไว้ท่าใช้ลำมัน เดิมที่หม้องนี้ก็จะเป็นนั่นเป็นนาเด้อจ้า นาเป็นนาข้าว แต่คราวนี้นั่นน้ำมันขังอยู่บ่เซาแล้วก็ ปลาจากคลองไส้ไก่เข้ามา เราก็เลยได้เอากระเบื้องมาล้อมไว้ ปลาเข้ามาก็จะมีปลาตะเพียนกับปลานิล ที่เรามาปล่อยไว้ แต่ส่วนไอ้อย่างอื่นนั่นน่ะ เข้ามาเองจ้า เป็นปลาเข็งปลาข่อ ปลาธรรมชาติ นี่คือเป็นของแถมเนาะจ้ะเนาะ คราวนี้ก็เลยปลูกไอ้นี่บ่ได้ ปลูกข้าวบ่ได้ผล มาเบิ่งทางนี้ของแม่ต้อยเลยจ้ะ อันนี้แม่ต้อยจะปลูกไอ้พ่อบ้านเพิ่นปลูกบักถั่วไว้ เพิ่งจะพากันมาซักค้างแล้ว ปลูกถั่ว ตรงนี้จะเป็นตรงกลางเป็นร่องตรงกลาง ก็งามอยู่จ้า คือว่าให้มันได้มีอยู่มีกินทุกอย่าง บ่แม่นกินซื่อๆล่ะพี่น้อง ตัวนี้ขายสร้างรายได้ให้แม่ต้อยพร้อมนี่ ถั่ว มะไฟพี่น้องกำลังงาม มาเบิ่งด้านนี้เลยจ้ะ เถียงนาตัวนี้จะ หม้องเก็บของ กล้วยแก่ กล้วยมันหักคอลง ก็เลยมาห้อยไว้ มีแต่นกกินพี่น้อง ด้านนี้มาเบิ่งกันเลยจ้า บักแตงแม่ต้อยเป็นหน่วยแล้ว บ่ได้ออกมาเบิ่ง สี่มื้อพี่น้อง บักแตงเป็นจ้อหน่วยน้อยแล้ว งามคัก งามอีหลีพี่น้อง อืม หน่วยน้อยกำลังเริ่มส่ำโปมือ กำลังงาม ซักค้างไว้ท่า บักแตงปลูกได้เดือน เดือนก็อีกสิบมื้อเด้อจ้าบักแตง เบิ่งบักแตงแม่ต้อยแล้วจ้า ก็งามก็หยังอยู่ หลังจากซักค้างแล้วบ่มาเบิ่งจักเทื่อ ส่วนมากมีแต่พ่อบ้านมา เบิ่งทางนี้เลยจ้ะ อ๋อ ตัวนี้แม่ต้อยก็จะติดโซลาร์เซลล์ก็พร้อมเนาะค่ะเนาะ <coughs> เพราะว่าโซลาร์เซลล์นี่ เวลาตกหน้าแล้งมานี่ โซลาร์เซลล์นี่เพิ่นก็ต้องได้ใช้ เพราะว่าเราต้องได้ใช้น้ำ ถ้าหน้าฝนนี่เราก็จะปิดไว้ เพราะว่าน้ำมันหลาย เพราะว่าไอ้ที่ติดโซลาร์เซลล์นี่ก็เพื่อน้ำ เพื่อเราสิได้น้ำ ไอ้เฮ็ดนาปัง แถวกับบ้านนี่เพิ่นจะเฮ็ดนาเป็นนาสองเทื่อ รอบข้างเพิ่นนั่นซื้อน้ำซีมา กะสั่วสิได้เนาะจ้ะเนาะ เป็นชั่วโมง เป็นรายชั่วโมง สั่วสิตกมาฮอดเจ้าของนี่ ถ้ามาเอาน้ำอยู่กะ มันก็โดน แม่ต้อยก็เลยไอ้ติดโซลาร์เซลล์ไว้เพื่อความสะดวกสบายเจ้าของ ถ้าเอาไอ้น้ำมาหดสิ่งหดของ ก็ถ้าเฮ็ดนาปังพร้อม นี่ล่ะจ้า ตัวนี้จะเป็น เป็นนาเลยได้เป็นหนอง หนองน้อยๆปลาก็มีพอได้อยู่ได้กินอยู่จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้าก็จั่งมาติดตามแม่ต้อยใหม่ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามแม่ต้อยแหน่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ